ยายยายเจ้าได้ยินข่าวบักเฟิร์ดลูกชายแม่ยายหญิงบ่
มันเป็นจั่งใดมาจั่งใดล่ะ
โอ้ย มันขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้ออยู่ถนนหน้าโรงเรียนบ้านโคกกลางพุ่นนะ
บักสองหลานแม่ใหญ่คำนั่นนะเล่นแต่เกมนักเลงก็นักเลง
แล้วบักปิงหลานเจ้าเด้แม่แดง
โอ้ยหลานข่อยนั่น มันหูจักความคัก เวียกเฮียนเวียกนาเฮ็ดซอยข่อยเบิดไผสิมาดีส่ำหลานข่อยน้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้าวนั่นหลานเจ้าบ่แม่ยายแดง
อ้าวฮานี่มาฟังเรื่องแม่ใหญ่ข้างบ้าน ว่าลูกหลานผู้อื่นบ่ดี ลูกโตตีดีเบิดสู้ยางสู้ยางสู้ยางลูกอีนั่นใส่ยากอีหลี ลูกอีนี่ขี้ข้านไปเรียนบ่เบิ่งลูกเจ้าของอยู่เฮียนลักหอดเขาในเราไปขาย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 กินเหล้าขาวปานให้ลงหูเจ้าบ่หูหรือโง่อีหลี ให้มันดีแต่ลูกของเจ้า ผู้อื่นเบาให้ตัวเบิดปี เบิดปีเบิดปี ตัวเบิดปี ให้มันเป็นคอยนี่ล่ะ
ฮัลโหลครูครับ วันนี้ผมขอลาป่วยครับ
ไม่ได้ เธอขาดเรียนมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อนนะ
งั้นไม่ลาป่วยแล้ว ลาออกเลย แม่ขอเงินเนี่ย
แม่ยังบ่ไปรับจ้างเลย ช่วงนี้ฝนตกบ่มีคนจ้าง แล้วมื้อนี้บ่ไปโรงเรียนติลูก
บอลาออกแล้วเรียนไปกับบ่รวยกว่านี้ งานอยู่กับคนเก่าอยู่
กลับไปตั้งใจเรียนซะละ
เออเออเอาเงินมาข่อยสิไปเล่น Free Fire หมู่ถ่ายอยู่วัดจะโดนแล้ว
โอ้ คุณบิดรมารดา ลูกชั่วอัปรีพ่อแม่ก็อับอาย
แม่ขอเงินแน่
สิบห้าบาทพอบ่ลูก
ป๊าดจิบห้าบาท ซื้อขี้ให้หมากินกับบ่อิ่ม เอามาห้าร้อย
สิเอาไปหยังหลายแท้ ลูกหลา
ต้องไปซื้อแป้งตลับน้ำอุทัยทิพย์มาสคารากระเบิด เอามาห้าร้อย
ผู้ชายเยอะเขาต้องลิกลีลิกลี
น้องสาว
อุ๊ยผู้ชายหล่อพูดไทยด้วย
เขาเอิญมึงหรือเขาเอิญกูวะ
คนที่ปันมาสักคาราอยู่นะครับ
ว้ายเขาเอิญฉัน ฉันงามไปก่อนเด้อ
อีผากนี่ เห็นผู้ชายแล้วถิ่มหมู่ถิ่มพวก
น้องชื่ออะไร
หนูซื่อเวิงสีค่ะ
เอาตรงๆ อ้ายหลงฮักน้องมาโดนแล้ว
น้องงามหลาย
งามกว่าหมาทุกตัว
พี่ขอเบอร์แหน่ได้ไหม
ศูนย์สี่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 แล้วก็สี่ค่ะ
อ้ายว่าเฮามาลองคบกันดีไหม
หนูยังเรียนหนังสืออยู่ ยังเป็นเด็กน้อย
อยากพราก ผู้เยาว์พาผู้เยาว์พาผู้เยาว์เอ้ยพาผู้เยาว์เมื่อเห็นเจ้าผู้น่าหักเสมอ อยากพรากผู้เยาว์พาผู้เยาว์พาผู้เยาว์เอ้ยพาผู้เยาว์ดีบ่เจ้าคันเป็นอายขอเบอร์น้องอย่าติว่าอายเท่า ต้องโทษเจ้าที่เกิดช้านะเออ อนาคตอยากจะโพสต์กับเธอว่าแต่งงานกัน
เฮ้ยบักหำน้อย เฮ้ย กูเอิ้นมึงคือบ่หันวะ
โทษทีกูบ่ได้หันน้อยกูเลยบ่หัน
อ้าวบักอันนี้มึงสิมากวนตีนแถวนี้บ่ได้
มึงรู้บ่ที่นี่ไผคุม ปกติก็น่าสิเป็นหลังคานะแต่กลางแจ้งปานนี่กูว่าก้อนเมฆว่ะ
บอกจั่งซี้มึงซิมตีนกูเบิ่งจักหน่อยแหน่นะ
แม่แม่แม่ หยุดหยุดกูบอกหยุด
หยุดกูเลยไม่ได้
ซอยแน่แม่หนูถึกยิง
ลูกเอ้ย เจ้าปลอดภัยดีแม่นบ่ ถ้าแม่บ่อยู่แล้ว ให้ดูแลเจ้าของดีดีเด้อ ลูกดูแลน้องดีดี แม่ฮักลูกหลายกว่าชีวิตแม่